เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีชาว Garena Free Fire Thailand กันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นพื้นฐาน basic Free Fire นะครับว่าเล่นยังไงให้โหดนะครับเล่นยังไงให้แบกทีมได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการสอนกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ใครที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูทางด้านของเซต skill ตัวละครที่ผมจะใช้กันนะครับ ก็สำหรับเซต skill ตัวละครที่ผมจะใช้ในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นเซต skill สายยิงรัวนะครับ แล้วก็จุกนะครับคนดูวิ่งไวด้วยนะครับสำหรับตัวละครที่ผมใช้ก็จะมีตัวอ่าฟอร์ดนะครับเคลลี่นะครับลูน่าและตัวสุดท้ายก็ทัสซียะนะครับอ่าก็จะเป็นสายวิ่งไวเลยนะครับคนดู โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าคนดู let's go เอาแล้วครับจังหวะนี้นะครับ ผมก็โดดมาที่เขตบาซิเลียนะครับ แล้วเหมือนจะมีศัตรูอยู่อ่าหนึ่งถึงสองตีนะที่เมื่อกี้ที่ผมโดดมานะครับคนดู โอเค โดดมาแล้วก็ฟาร์มปืนกันก่อนเลยนะครับคนดู จังหวะนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เราพอแบบฟูได้นะ ฟาร์มของไปก่อนนะครับอืมหมวกสามก็มาว่ะคนดู โอเค ได้หมวกสามมานะครับ ยู เอ็ม พี โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเดินเกมด้วยนะครับ ว่าเล่นยังไงให้เราแบบสามารถยื้อไปถึง late game ได้นะครับ คนดูโอเคจะสอนเบื้องต้นนะ สอนเบื้องต้นนะ โอเค เมื่อกี้เหมือนผมจะได้ยินเสียงศัตรูอยู่แถวนี้นะครับ เหมือนจะมีศัตรูโดดมาอ่าแถวเมืองผมนะครับคนดูไม่รู้ว่าตอนนี้หายไปไหนนะครับ เราก็ได้มา ยู เอ็ม พี กระบอกเดียวนะ ตอนนี้ต้องการปืนระยะไกลนะครับ โอเค แล้วเหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรแวบๆ เหมือนจะอยู่ข้างบนนะครับศัตรู จังหวะนี้เราก็ปาระเบิดยัดไปก่อนนะครับคนดู ปายัดไปนะครับ จังหวะนี้เราอย่าเพิ่งวิ่งไปนะ ถ้าเราวิ่งขึ้นไปเราอาจจะโดนสวนตายได้นะ นี่เราก็หลอยนะครับ แอบหลอยข้างหลังเอานะครับ นี่เราก็ยิงไปนะครับ ต่อต่อไปนะครับคนดู ถ้าเราไม่รู้สึกไม่ไหวเราก็ตั้ง ice wall นะครับ ที่สำคัญนะครับ คือ ice wall เราต้องเร็วนะครับคนดูในการเล่นเชิงนะ จังหวะนี้ผมก็คอยโค้ชเพื่อนนะ แล้วเหมือนข้างหลัง จังหวะนี้ โอเคหมดตี้นะ ไม่รู้ว่าเขามาคนเดียวหรือเปล่านะครับ หรือว่าทีมเขาตุยหมดแล้วนะครับ แล้วเหมือนจะมีคนอยู่อีกหนึ่งตี้นะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่า ยิงผมจากทางไหนนะครับ น่าจะอ่าอยู่ ข้างบนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ของเรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ เราผมจะแนะนำอย่าเพิ่งเล่นนะคนดู เออสำหรับปืนที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำเป็นปืนลูกซองนะคนดูสำหรับใครที่อยากจะเล่นเชิงหรือว่าอ่าอยากจะเล่นให้โหดไม่มันแล้วแต่คนเล่นนะสำหรับผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะ ให้เล่นเป็นปืนที่มัน damage รุนแรงนะครับ ต้นเกมนะ พวก เอ็ม พี สี่ ศูนย์ เอ้ย เอ็ม พี สี่สิบ ซองควงอะไรประมาณนี้ หรือไม่ใครเล่นซองใหม่โหดก็เล่นได้นะครับสำหรับปืนลูกซองใหม่นะครับโคตรโหดโคตรโกงโคตรอันตราย เฮ้ยตอนนี้ผมก็มีเหรียญอยู่หกร้อยนะครับ เมื่อกี้เพื่อนกดหน้าบึ้งเลยนะครับคนดู เดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนก่อนนะครับ คนก็เหลือสามสิบห้าคนนะครับตอนนี้ได้มาหนึ่งคิวแล้วนะครับถือว่า โอเคเลยครับเราไม่ต้องรีบเล่นนะครับคนดูตอนต้นเกมเราไม่ต้องรีบเล่นนะเพราะว่าอ่าเราต้องฟาร์มของให้ full ก่อนครับ เออถ้าเราโดนโถมเราอาจจะตุยได้นะครับเพราะผมกดมาสี่คนนะโอเคก็ชุบเพื่อนไปนะครับเดี๋ยวเราก็ หาสิ่งประดิษฐ์นะครับไหนดูซิมีดาบราชันหรือเปล่าโอเคเราก็สร้างดาบราชันมาแล้วนะครับอืมใครใครที่ชอบเล่นดาบราชันก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปกันด้วยนะครับมันเพิ่มเกราะโคตรเยอะนะครับคนดูแล้วเหมือนตรงเบอร์หนึ่งเราจะมีเท้านะครับคนดู จังหวะนี้เหมือนจะมีตี้หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปช่วยเพื่อนกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ โอเค เหมือนข้างหน้าตรงเบอร์สองก็มีคน บ้านนี้มีคนนะครับคนดู บนบ้านนะบนบ้านนะ อันนี้เราไม่ต้องรีบเล่นนะรอ snap รอ snap ยิงก่อน โหเหมือนเพื่อนเอ้ยเหมือนเพื่อนผมจะ down นะ เพื่อนผมจะ down ตรงนี้แล้วก็รีบขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ยิงเลยแบบนี้ ประตูเหมือนจะเล่นเซตถึกนะครับแล้วเราก็โยกนะอย่างนี้โยกจุกเรียบร้อยเหมือนศัตรูจะล้นนะเราก็ได้ kill มานะครับ โอเคได้มาเป็นเกาะเอ้ยกระเป๋าสามนะครับคนดูอุ้ยคนนี้เล่นเป็น เอ็ม พี ไฟว์ level สามนะก็ถือว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะมาแรงในตอนนี้เลยนะครับสำหรับปืน เอ็ม พี ไฟว์ ไหนใครชอบเล่นบ้างนะครับคนดู ปืน เอ็ม พี ไฟว์ นี่โคตรแรงนะผมบอกเลยมันไม่ใช่แรงหรอกครับแต่ว่ามันรัวนะนึกว่า เอ็ม พี สี่สิบ แบบ วี สอง เหมือนเมืองนี้น่าจะเดือดอยู่นะเนี่ยดูดิศพเต็มเลยนะครับคนดู โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นอ่าปืน เอ เค กับอ่าปืนซองรัวก่อนนะถ้าเราเจอซองควงเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นซองควงแทนนะครับคนดู โอเคเราวิ่งไปชุบเพื่อนกันก่อนนะครับตอนนี้เพื่อนเราก็ตุยไปแล้วนะครับเบอร์สาม และเหมือนจะมีศัตรูเปิดเผยตำแหน่งเรานะครับตอนนี้ เราไม่ต้องรีบนะเราไม่ต้องรีบนะโอเคเหมือนเห็นศัตรูอยู่ด้านบนนะรอดักยิงหัวนะ อย่างนี้เรียบร้อยครับดาวครับโอเคอันนี้ก็เป็นเทคนิคการลากหัวนะครับเบื้องต้นนะนี่คือแบบชิวๆเลยนะ คือเมื่อกี้ศัตรูเขาโผล่มานะครับถ้าเรามั่นใจว่าเรายิงหัวได้นะครับคือเราเปิดหัวไปเลยนะครับคุณดูคือเขาเรียกว่าไงอะรอสวนนะเออรอสวนอะโอเค เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นเทคนิคที่เอ่อเป็นเทคนิคการยิงหัวอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือ ปืนที่ผมจะแนะนำในการยิงหัวนะครับก็จะเป็นปืนที่ค่อนข้างนิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ เค นะครับมันเล่นได้นะครับแต่ต้องใช้อ่าพวกจับอะไรอย่างงี้เพราะว่าปืนมันดีดนะได้ข่าวว่ามันบัฟมาใหม่นะครับคนดูมันลดแรงดีดนะ รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะนิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วเหมือนจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับเหมือนจะเห็นศัตรูยิงกันนะครับคนดูเดี๋ยวเราเข้าไปแจมกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ของเราก็ค่อนข้างพร้อมนะครับ ตอนนี้โผล่มาโผล่มาก็มาดิครับ กระปาระเบิดอันนี้ไปก่อนทีนึงมันจะมีศัตรูตรงนี้แล้วลูกซองผมกินม้วนหลบม้วนหลบสองเม็ดล่วงโอเค ยิงตั้งไอวอล นี่ครับคนดูไอวอลเราต้องไวนะแบบนี้เรียบร้อยดาว สวยหมดตี้นี่นะครับก็คือเทคนิคการตั้ง ice wall ไวนะดู step ผมนะครับเป็นไง ice wall เราต้องไวนะครับในการเล่นเมื่อกี้คือศัตรูโถมนะเมื่อกี้ก็คือศัตรูโถมเรานะครับคนดูคือถ้าศัตรูโถมมาแบบเนี้ยคือเรา ice wall เราต้องไวนะครับคือถ้า ice wall เราไม่ไวนี่คือแบบเสียเปรียบศัตรูมากเลยนะครับคุณดู โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปเมืองอื่นนะรู้สึกว่าเมืองนี้น่าจะหมดคนแล้วนะครับตอนนี้ผมได้มาห้าคิวนะครับคนก็เหลือประมาณสามสิบสองคนนะครับคนดู โอเค ซองควงผมมาจัดเลยนะครับ สำหรับใครที่ยิงหัวไม่เป็นนะครับก็ผมเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปอื่นๆผมจะมาสอนการยิงหัวเบื้องต้นนะคือมันง่ายมากนะครับสำหรับการยิงหัวนะครับคนดู โอเค ไปเดี๋ยวเราวิ่งไปเมืองนู้นกันเลยดีกว่านะครับคนดูเดี๋ยวเราจะไปล่าหาศัตรูกันดีกว่านะครับตอนนี้คือผมหิวคิวมากเลยนะครับคนดู โอเคตอนนี้ผมก็สุ่มทีมมานะครับสุ่มทีมมานะคนดู โอเคไปไป let's go รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนข้างหน้าเมื่อกี้เห็นอะไรแบบแบบโอเคยิงอัดตัวไปครับ นี่ก็คือการเล่นเชิงเราไม่จำเป็นต้องยิงหัวนะครับแต่ถ้าเรายิงหัวได้ก็จะเป็นเรื่องดีนะครับอย่างนี้ดาวหนึ่งครับ อย่างนี้ศัตรูดาวเราต้องรีบวิ่งไปชาร์จนะครับเพราะว่าอาจจะมีเพื่อนเขาอ่าวิ่งไปชุบได้นะครับคนดูเดี๋ยวเราวิ่งไปชาร์จเลยครับเหมือนจะมีสองตัวอยู่ข้างหน้าตรง ice wall นะครับ จอนี้เราก็กดจรวดไปแล้วเราก็ซ้ำซ้ำเรียบร้อยมาดิ ผมตั้ง ice wall ไปก่อนนะครับเมื่อกี้ผมโดนเปิดหัว นี่ครับก็คือเทคนิคการตั้ง ice wall นะครับสำคัญเลยนะครับคนดูการตั้ง ice wall นะครับเราต้องตั้งให้ไวนะครับคนดูก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับใครที่ตั้ง ice wall เร็วนะครับก็ได้เปรียบศัตรูเป็นอย่างยิ่งนะครับอืม โอเคตอนนี้คนก็เหลือยี่สิบแปดคนแล้วนะครับผมก็ได้มาหกคิวนะครับตอนนี้วงก็บีบแล้วนะไม่รู้ว่าเมืองข้างหน้ามีคนหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นเอ่อมีศัตรูยิงกันอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าวงก่อนครับการวิ่งเข้าไปนะครับเราก็ต้องตั้ง ice wall ไปก่อนนะครับเพื่อกันศัตรูดักยิงเรานะครับเราจะได้ไม่โดนเปิดหัวนะครับคนดู นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับคนดู เมื่อกี้ผมเห็นศัตรูอยู่แถวนี้เขาหายไปไหนแล้วอ่ะ คือผมกะจะเล่นแบบยิงหัวพิวๆสักหน่อยนะครับคนดู โอเควงก็บีบมาแล้วครับคนก็ยุบลงเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะโอ้โหแล้วเน็ตผม ping จัดเลยนะครับคนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตรีเน็ตสักแป๊บหนึ่งนะครับคนดู โอเคผมว่ารีเน็ตมาแล้วนะครับแล้วเหมือนข้างหน้านะครับจะมีศัตรูนะครับรู้สึกว่าน่าจะมีตี้หนึ่งนะผมก็ได้ทำการยิงไปนะครับด้วย เอ เค นะครับตอนนี้ผมก็มีแค่ scope สองนะครับคนดู ผมก็ยิงไปยิงไปบนสะพานน่าจะคนละตี้กันนะครับมันเขาน่าจะยิงกันนะครับผมว่าหล่อยมาเลยนะฮะโอ้เขาใช้เป็น ice wall แข็งว่ะคนดูยิงไม่ออกเลยนะ ice wall มันฟื้นเรื่อยๆเลยอะผมมันยิงไม่เจาะเจาะไม่เข้านะไม่ได้มีปืนบอมนะคนดู และเบอร์หนึ่งเราดาวไปแล้วนะครับ เหมือนจะเจอ เอ้ย เหมือนเราจะอยู่สองคนนะครับเบอร์สองจังหวะนี้เดี๋ยวผมวิ่งออกไปดีกว่านะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะเล่นไม่ได้นะครับ มุมนั้น เหมือนจะเห็นคนเก็บศพอยู่จังหวะนี้ก็ลอยไปเลยนะครับ เรียบร้อยดาวไปหนึ่ง โอเคเราก็ตั้ง ice wall ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะ พยายามหาเหลี่ยมหามุมนะครับ หามีเฮ้ยหาเหลี่ยมหามุมที่เราได้เปรียบนะ แล้วเราก็เปิดหัวให้คมด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับคุณดู ตอนนี้วงบีบนะครับ เราก็พยายามดูเอ่อรอบๆนะครับ ว่ามีศัตรูวิ่งเข้าวงมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเราก็วิ่งเข้าวงไปเลยนะครับ ตอนนี้เหมือนจะมีศัตรูอยู่ตรงเบอร์สองนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่านะครับคนดู ไป let's go let's go โอเค ซองควงโคตรโหดโคตรผิว ผมจะแนะนำนะครับ ทุกคนนะครับ ใครที่เล่น เอ้ย ใครที่มือใหม่นะ แนะนำเลยครับ ซองควงนะ เล่นง่ายมากนะครับคนดู แล้วเหมือนจะมีเสียงเท้าแถวนี้ เอาวิ่งมามันนี้ก็เม็ดเดียว เรียบร้อย หัวแตก ตั้ง ice wall ให้ไว นี่นะครับ คือตั้ง ice wall แบบรวดเร็วนะครับ คนดูสไตล์บราซิลนะครับ นี่โคตรผิวโคตรตึง ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมอาจจะสอนไม่ดีมากนะครับคุณดูผมอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ แต่ผมก็จะสอนทุกคนเล่นให้เก่งขึ้นนะครับ เบสิกพื้นฐานนะครับ โอเค ตอนนี้คนก็เหลือ สิบเจ็ด คนแล้วนะครับ รู้สึกว่าแถวนี้น่าจะไม่มีคนนะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนกันเลยดีกว่าคนดู ผมอาจจะสอนไม่ได้ดีอะไรมากเหมือนช่องอื่นนะครับ คนดูต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็สอนให้ทุกคนเล่นเป็นนะครับสำหรับมือใหม่พื้นฐานพื้นฐานนะ ไม่ได้แบบเก่งอะไรมากมายนะครับคนดู แต่อยากให้ผมเล่นจริงจัง เดี๋ยวผมจะเล่นจริงจังให้ดู โอเค ตอนนี้เราก็ไปวิ่งไปชุบเพื่อนกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราดูอยู่สองคนนะ ชุบเอ้ย มีคนยิง โห ใจเย็นเพื่อน แป๊บนึง เดี๋ยววิ่งออกก่อนนะ รู้สึกว่าจะมี เหมือนจะมีตี้นึงเข้ามาโถมผม จังหวะนี้ เหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้านะ มาดิ เหมือนจะมีตี้นึงว่ะคนดู ตอนนี้ผมจะไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ผมจะไหวหรือเปล่าอ่ะไอ้นี่วิ่งอะไรแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อย โดนสวน จบข่าวเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าการสอนเทคนิคเบสิกเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราโดนลุมบางทีเราก็ไม่ไหวนะครับ คนดู โอเค เดี๋ยวเราดูเพื่อนเรานะ ตอนนี้ โดนลุมบางทีมันก็ไม่ไหวนะครับ คนดูก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำการสอนใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ